สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเด้อพี่น้องจ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยรวมทั้งฮานอยนะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะอ่ามีกิจมีกาพิเศษปกติ แล้วก็ในรอบ วี ไอ พี เนาะสำหรับท่านที่มารับชมใหม่เผื่อยังไม่รู้นะคะพี่ๆจ๋าหกคู่ลุ้นไปฮานอยเน้นไปที่สามคู่ตัวที่แอดขีดสีแดงนะตัวที่แอดเน้น อ่ะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ หก กันนะคะ พี่ๆจ๋าเดี๋ยวค่อยดูแนวทางของวันที่ เจ็ด นะ ใจเย็นๆนะคะ มาสำหรับในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจสี่ เจ็ด ห้า ล่าง แปด หนึ่ง นะคะ แปด หนึ่ง มาในชุดวินวิ่งรูดที่ แปด แล้วก็วิ่งรูดที่ หนึ่ง นะคะ แปด หนึ่ง ตรงๆนะคะ สำหรับในรอบนี้เสียดายไปเน้นที่ แปด เก้า พี่น้องจ๋าแต่ก็ยังโอเคนะ มาตรงๆในรอบนี้ในหน่อยกาชาตินะคะ สาม สาม เก้า ลอง สอง หก แอดหลุดไป ส่วนในรอบพิเศษนะคะ หนึ่ง เก้า สาม ล่าง หนึ่ง แปด มา มาสองหน่อยเลยนะคะ สำหรับในรอบปกตินะ ห้า สอง หก ล่าง ศูนย์ สี่ แอดหลุดไป แต่ว่าวิ่งรูดที่ศูนย์มานะ จับคู่หลุดดูให้ ศูนย์ ห้า กับ ศูนย์ เจ็ด มา ศูนย์ สี่ พี่น้องจ๋า ในน้อยนี้มา ศูนย์ สาม ดูข้ามไปข้ามมานะคะ แต่ก็ยังโอเคนะ มาในตัวนี้นะคะ ส่วนในกลุ่มเรา เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ตรงๆ ตัวที่แอดให้ไปเลย สาม ตัว เนี่ย พลาดไปนะคะ วิ่งรูดที่ศูนย์นี่มาใน อ่า สองหน่อยสามคู่เลยนะ ตัวที่แอดเน้นให้ที่วงสีน้ำเงินนะคะ สายวิ่งสายรูด โอเค วันนี้ก็ผ่านนะคะ พี่พี่จ๋ายินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดนะคะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมรับชมคลิปแอดให้จบเด้อพี่น้องจ๋าแอดลงแค่สั้นๆนะคะ ฝากรับชมคลิปแอดให้จบแล้วก็ กดไลค์เปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะกว่าจะได้แนวทางมาแต่ละตัวแต่ละคู่ในแต่ละวันพี่น้องไม่ใช่ง่ายๆนะคะคำนวณหลายสูตรแล้วก็มาคัดนะคะพี่ๆจ๋า ตอนนี้ก็คือแบบ สายตาเหมือนเจ็ดสิบไปแล้วนะคะสายตาฝ้าฟางมากเลยแอดอยู่แต่กับจอนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดแว่นอีกรอบนึงยังไม่ได้ตัดเลยเดี๋ยว ดู กล้องแอดก็ไม่ค่อยโฟกัส แว่นสายตาแพ้แสงอย่างหนักเลยถ้าเจอแสงหนักๆแบบน้ำตานะคะไหล ตัดตัดไปเยอะแล้วสายแว่น เสียเงินเพราะทำแนวทางนี่แหละเยอะมากเลยนะคะตัดแว่น มาตามกันต่อ ตามกันต่อของวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดเนาะ แปดนะคะ เก้า สี่ ชุดวินในสามตัวเด่นนี้นะคะ ใครจะจับสามตัวในสามตัวนี้ได้เลย มา เด่นที่แปด เด่นที่แปดวิ่งรูดที่แปดอ่ะแอดเน้นไปที่แปดนะ ลืม แอดให้ไปที่แปดสี่ แปดเจ็ด เก้าสาม เก้าแปด เด่นที่สี่นั้นให้ไปที่สี่สาม เก้าสี่ อ่ะ มา ทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้น เดี๋ยวยกให้ดูใกล้ๆนะคะ พี่ๆจ๋า เดี๋ยวให้เสร็จก่อน ตอนนี้แอดก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวต้อง ต้องเขียนให้เสร็จก่อน มาเด่นที่เจ็ด เด่นที่แปดไหม เด่นที่แปดเน้นไปที่แปดเจ็ดนะ เด่นที่เก้าเน้นไปที่เก้าแปด ใครไม่ชอบเก้าแปดกลับหัวเอานะ เด่นที่สี่แอดเน้นไปที่เก้าสี่นะคะ พี่ๆจ๋า หากใครชื่นชอบค่อยตามนะ ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ อ่ะ สายเบิ้ลวันนี้ก็ระวังด้วยนะคะ ระวังไปที่สองสองนานๆแอดจะให้เบิ้ลนะ เบิ้ล แต่ก็ไม่ได้ให้ทุกวันนะคะ สายเบิ้ลระวังไปที่สองสองอ่ะ มาจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับแนวทางของแอดในวันนี้ แอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ